สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ขออนุญาตมาแนะนำรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับ เป็น Toyota Corolla ae หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หรือว่า Toyota รุ่นสามห่วงนะครับ วันนี้นะครับ สามห่วงคันนี้เป็นสีเทานะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายนอกสีสันค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่ว่ามีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามสภาพการใช้งานเลยนะครับ ไปดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง สี่ เอ เอฟ อี หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เครื่องดีนะครับ น้ำมันล้วนด้วยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าใครไม่ชอบรถแก๊ส มองหารถน้ำมันล้วนต้องคันนี้เลยนะครับ เครื่องยังดีอยู่เลยนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องโอเคเลย เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เปลี่ยนง่ายนะครับ เข้านิ่มเข้าครบนะครับ ไม่ดีเลย์สักเกียร์เลยนะครับ พวงมาลัย power นะครับ ขับง่ายนะฮะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานเลยนะครับ ไม่ใช่กระจกมือหมุนนะครับ รถราคานี้นะฮะ ได้กระจกไฟฟ้าไปเลย ภายในนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ทั้งคันทั้งสี่เบาะเลยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ สภาพดีมากๆ เบาะกำมะหยี่คู่ตัวรถ เบาะกำมะหยี่โรงงานเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ แน่นๆนะครับ นิ่มๆนะครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะครับ คันนี้ฟิล์มยังโอเคอยู่ครับ ใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าท้ายติดครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากนะครับ คันนี้นะครับ แอร์เย็นนะครับ ขับทางไกลไม่ร้อนนะฮะ แอร์เย็นสบายๆเลยนะครับ ท่อตัวนอกนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะฮะ พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่เลยนะครับ ใครหารถที่สภาพแบบเดิมๆนะครับ คันนี้อย่าพลาดเลยนะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ ภาษีนะครับ เป็นภาษีหกสามนะครับ ไม่ได้ขาดเกินนะฮะ ไปต่อกันได้นะครับ ราคานี้แล้ว ถูกมากๆเลยครับ รถหลักหมื่นราคามอเตอร์ไซค์นะครับ กันแดดกันฝนนะครับ ช่วงนี้ยุคโควิดด้วยนะครับ ขึ้นรถสาธารณะก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ ได้รถสวยๆ รถยนต์ รถส่วนตัวไว้ใช้นะครับ ขับน้ำมันล้วนนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ กระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมลืมแจ้งไปนะครับ สนใจจริงๆนะครับ มาดูตัวรถกันก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อยังไม่เป็นไรนะครับ รถอยู่ที่พระรามห้า นนทบุรีนะครับ ส่วนเอกสารการโอนนะครับ เล่มนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ มีใบมอบอำนาจนะครับ เอกสารชุดโอน ใบโอนให้ครบนะครับ ท่านใดนะครับ อยากเข้ามาดูตัวรถก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า สอง สาม สาม หรือ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ห้า สาม นะครับ Toyota Corolla ae หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ รถสวยเดิมสภาพเดิมๆแบบนี้ท่านใดชอบต้องมาหาใช้กันแล้วนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ขึ้นชื่อว่า Toyota สามห่วงนะครับ ปลอดภัยนะฮะ ไว้ใจได้นะครับ อะไหล่ในการซ่อมบำรุงนะครับ ก็ไม่แพงไม่สูงนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องหัวฉีดด้วยนะฮะ และช่วงล่างก็ดีๆ อะไหล่หาง่ายราคาไม่แรงนะครับ ไปซ่อมอู่ไหนช่างที่ไหนก็มีให้แน่นอนนะครับ แต่คันนี้ไม่ต้องซ่อมนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ รถดีต้องบอกต่อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เวลามีรถคันใหม่ๆเข้ามาลงในช่อง YouTube ของเรานะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถดีคุณภาพนะครับ รถดีต้องบอกต่อครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ